สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับ ปี สองห้าหกแปด นะครับ ก็มีลูกค้านะครับจาก จังหวัดเลยนะครับ ก็ได้โทรมาสั่งเครื่องคาวาม่านะครับ เป็นเครื่องคาวาม่านะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า NewPius นะครับ รุ่นมือหมุนนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะเครื่องมาลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ นี่ก็กำลังเอาออกจากกล่องนะครับ ในกล่องก็จะมีใบรับประกันนะครับ แล้วก็อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์แล้วก็น็อตมูเล่จะอยู่ในถุงดำนะครับ ที่ติดมากับเครื่องนะครับ เครื่องคาวาม่านะครับ ก็สินค้าผลิตที่ประเทศไทยนะครับ Made in Thailand นะครับ เครื่องรับประกันสองปีนะครับ จากทางบริษัทคาวาม่านะครับ ถ้าเครื่องมีปัญหาภายในระยะเวลาประกันนะครับ ภายในสองปีครับที่บริษัทรับประกันนะครับ ก็สามารถโทรเข้าเบอร์ ติดต่อเบอร์ service ของบริษัทได้นะครับ อยู่ที่เครื่องนะครับ หรือถ้าลูกค้าไม่สะดวกก็โทรมาบอกที่ร้านก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวทางร้านติดต่อบริษัทให้นะครับ สินค้าจะไม่รับประกันนะครับ ในกรณีที่ น้ำในหม้อน้ำแห้งนะครับ เติมน้ำมันผิดหรือเอาไปใช้ใน พวกแก๊สนะครับพวกแก๊สฟาร์มหมูนะครับ อะไรประมาณนี้ก็จะไม่รับประกันนะครับ นะครับเครื่อง เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเติมน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าก่อนครับ เราจะเติมน้ำมันเครื่องแล้วก็ เติมน้ำในหม้อน้ำเติมผงกันสนิมในหม้อน้ำให้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเติม น้ำมันดีเซลให้นะครับ น้ำมันเครื่องจะเติมแค่ สองจุดแปด ลิตรนะครับ ก็จะเหลือให้ลูกค้าไว้เติมในกรองอากาศด้วยนะครับ ก่อนลูกค้าใช้งานก็อย่าลืมเติมน้ำมันใส่กรองอากาศนะครับกันฝุ่นนิดนึงนะครับ ราคาเครื่องนะครับก็อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ จะเป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้ จะไม่รวมน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องลูกค้าต้อง เพิ่มเงินนะครับ ซื้อประมาณสามร้อยบาทนะครับ ก่อนออกจากร้านทุกเครื่องก็จะลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ ทุกเครื่องเลยนะครับ ก็จะจะจะจัดส่งให้ลูกค้านะครับ ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ เติมน้ำนะครับผงกันสนิมก็เติมแล้วนะครับ ก็เติมน้ำมันนะครับดีเซลนะครับ เติมให้ลูกค้าครึ่งถังนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็จะมาลองสตาร์ทเครื่องนะครับ ครับมาสตาร์ทเครื่องนะครับ ไปพ่อ ลองเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะแพ็ค ใส่กล่องนะครับ ไปส่งที่ไปรษณีย์นะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ที่จังหวัดเลยนะครับ ก็อยากให้ลูกค้าระวัง มิจฉาชีพนะครับ ที่ นะครับระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับ ที่แอบอ้างเพจร้านเรานะครับ ก็เพจร้านก็จะมีอยู่สองเพจนะครับ มีเพจร้านกงจักรการเกษตร แล้วก็เพจร้านคณาทรัพย์การเกษตรนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า นะครับ แล้วก็อีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด หก เก้า หก สอง หก หนึ่ง หก หนึ่ง นะครับ ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดเลยมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ